เป็นแล้วกว่าจะได้แต่ละตัว
เอาอย่างครับเอาอย่าง
ได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้หมานครับหมานครับหมานมากเลยครับลงแป๊บเดียวได้เลยนะครับ
เออเห็นบอกว่าท่านมันนิ่งโพด
ตัดตัวนี้ออกแล้วเรามัดตัวนาไส้ครับร้อยปั้นไว้ครับ นี่จ้ะ
มามาที่ ครับพอดี
เอาตัวนี้ออกเนี่ย ตัดเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วเราตัด เอาตัวนี้มัดไว้
มัดเอาเนี่ย
ตัดออกแล้ว เราก็ซื้อแบบจิ๊บเนาะ
เอาบริมัดจิ๊บใส่ มัดตอนแรก
จิ๊บผมมี ปั้นเลยก็ได้
ปั้นแล้วไม่เป็นยังโอ้เจ้าจะเอา อันนี้เม็ดอันนี้มาใส่นี่ไหม เวลาปลามันเห็นมันก็ตอดกินแต่เม็ดโฟมนี่นี่มันก็อิ่มแล้ว
นี่เนาะนี่เดี๋ยวนะปั้นไว้อยู่นี่
เหยื่อสูตรปลาตะเพียนนะครับ ลงทีหนึ่งภาพ3ภาพ4เลยนะครับ สูตรนี้
ภาพ5ภาพ6ไปเข้าไปนะครับบอก
อากาศดีๆเลยครับ ประตูน้ำครับ
มาแล้วหนึ่งแต้ม
บ้านคันบึงนะครับ
บ่ได้ลุกเลยเนาะบางนะเนาะ
นี่นอนก็ได้นะเธอนี่นอนได้เด่น
นี่ลงมานี่ ปิดประตูไว้ยุงเข้า ถ้ายังเขายังมีเป็นรถทับหลายคน
ฮ้อน ตอนนี้ก็มากันหลายคนนะครับโอ้นี่ครับ อากาศลมเย็นๆเลยนะครับ